ช่องแปดเนี่ยเรากำลังตามไล่ล่ากรณีที่ในจักรพงษ์ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ไปยิงหัวหน้ากาดถ้าคุณผู้ชมจำได้
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าตอนที่มีการยิงหัวหน้ากาดเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ เราเองเนี่ย นี่คือตอนนาทียิงใช่ไหมอ่ะเปิดเปิดเสียงขึ้นมาเดี๋ยวเปิดตัวละครขึ้นมาให้ดูหน่อยใครเป็นใครบ้างเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือในโจ้จักรพงษ์เนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ตำรวจกำลังหมายหัวอยู่ถูกไหมเขายิงคนตายก็คือหัวหน้ากาดก็คือพี่
ค่ะ เชิดศักดิ์ค่ะ
พี่เชิดศักดิ์เนี่ยนะฮะหรือว่าพี่พี่บูลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พี่เชิดศักดิ์แล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งเมื่อวานเราคุยแล้วก็คือคนเจ็บเป็นลูกค้าโดนลูกหลงหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งตำรวจไปเจอว่าหลังจากยิงเสร็จมันขึ้นรถกระบะ
ค่ะ อืม
แล้วปรากฏคนขับรถกระบะก็คือพี่โตถ้าผมจำชื่อไม่ผิดพี่โตบอกเฮ้ยผมไม่ได้พามันหนีอยู่ๆเนี่ยตัวของโจ้จักรพงศ์มันกระโดดขึ้นรถผมพร้อมกับเมียหลังจากนั้นผมก็พร้อมจะให้ความร่วมมือกับตำรวจเพราะผมไม่รู้ว่ามันไปยิงคนตายมาคุณผู้ชมฮะคดีนี้เมื่อวานเล่าแล้วผมไม่ต้องทัวร์อะไรเยอะแล้วแต่ที่พีคที่สุดก็คือช่องแปดดันไปเจอว่ารถเนี่ยของไอ้เจ้าโจ้มือปืนเนี่ยที่ยิงหัวหน้ากาดมันไปโผล่ที่รีสอร์ทแต่มันกลายเป็นรถเก๋งและไอ้รถเก๋งคันนี้ก็เห็นบรรดาพลพรรคแห่กันขึ้นรถเอาเปิดภาพให้ดูหน่อยเพราะว่าวันนี้เราก็ต้องตามนี่ฮะมันจะมีภาพที่รีสอร์ทด้วยถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เป็นรถเก๋งนะดูนะฮะ
เนี่ยค่ะ มาที่รีสอร์ทหลังจากก่อเหตุก็คือ สิบแปด มกราคม เจ็ดโมงสิบเจ็ด
นี่
นาทีในช่วงเช้าค่ะ
แล้วมันก็จะเดินเข้ารีสอร์ท
ใช่ค่ะ
ลืมบอกไปว่าเหตุการณ์ยิงกาดก็คือที่ศรีสะเกษนะ
ค่ะ
นี่ แสดงว่ารถกระบะเนี่ยคุณโตเนี่ยเขาเขายืนยันแล้วเขาไม่รู้
อืม
แล้วเขาก็ส่งมันลงแต่ตำรวจเองกำลังสงสัยว่าจะเกี่ยวพันไหมเอาเพลย์ภาพต่อเลยครับหลังจากรถเข้ามาไล่ต่อซิเมเป็นยังไงต่อ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่รถเข้ามาเนี่ยนะคะเราก็จะ
นี่คือตอนเช้า
ใช่ค่ะ ตอนเช้าที่เข้ามาค่ะ
หลังจากนั้นบ่ายสามห้าสิบเจ็ดครับคราวนี้เนี่ยจะมีพลพรรคใช่ไหมนี่
ค่ะ เดินเข้ามาค่ะ เหมือนกับว่ามีการมีรถกระบะที่มีการเข้ามาจอดเทียบข้างเนี่ยนะคะ แล้วก็มาที่ห้องค่ะ เหมือนมีการถอยรถเพื่อที่จะเข้ามาส่ง
รับในโจ้ครับรับในโจ้
อ่ะรับในโจ้ อันนี้รับในโจ้ค่ะ
รับในโจ้เพื่อจะหนี แล้วถ้าไล่ตามจำนวนหัวเนี่ยนะฮะเขาสันนิษฐานว่ามันมีไอ้โจ้มือปืนมันมีแฟนแล้วก็มันมีเพื่อน
อืม ค่ะ
พากันหนีเดี๋ยวดูนะฮะจริงๆต้องชื่นชมว่าตำรวจเขาพยายามล่ามันนะฮะคุณผู้ชมเห็นตอนที่กระบะคันนี้มารับเนี่ยเขาบอกว่ามาพร้อมกับพรรคพวกรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะนับจำนวนหัวประมาณหกคนแล้วมันก็ขึ้นกระบะออกไปตามที่เมื่อวานนี้ช่องแปดรายงาน
หกคน อืม
ถัดมาครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นรถตู้ของตำรวจนะฮะก็คือชุดสืบมาที่รีสอร์ทแต่ไม่ทันแล้วฮะไอ้เจ้าโจ้เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันหลบหนีออกไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่านี่คือรถของไอ้โจ้นะฮะ อ่าต่อมาเลยครับต่อมาเลยฮะ หลังจากนั้น
ก็จะเป็นรถตู้
รถตู้ของตำรวจ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมฮะ มีการสันนิษฐานว่า
ค่ะ
คนที่นั่งออกไปเนี่ยจาก
จากทางด้านของรีสอร์ทค่ะก็จะมีคนขับรถกระบะมารับแล้วก็มีนายจักรพงศ์ออกไปน่าจะไปกับแฟนสาวนะคะแล้วก็พวกรวมเป็นทั้งหมดหกคนด้วยกันค่ะที่ออกจากรีสอร์ทไปค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องนี้
ค่ะ
ทางทีมข่าวช่องแปดเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ได้รับภาพหลักฐานเพิ่มเติมมาอีกช็อตหนึ่ง เป็นภาพบนถนนห่างจากรีสอร์ทเราจะเห็นภาพก็คือเป็นรถกระบะอ่ะคราวนี้ก็คือคันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะต่อมาเลยครับ
อันนี้เป็นลักษณะของกระบะดำเทานะคะหลังจากออกจากรีสอร์ทมาแล้วตอนนี้น่าจะเป็นมุมที่หนีเรามีสามมุมด้วยกันค่ะซึ่งออกจากรีสอร์ทมาในพื้นที่อำเภอกันทรารมจุดนี้ห่างจากรีสอร์ทมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตอนประมาณบ่ายสองยี่สิบสี่นาทีเราก็จะเห็นมุมต่างๆที่รถกระบะเทาดำคันนี้ได้มีการตัดออกถนนเส้นทางที่เราตามได้คือออกจังหวัดรอยต่อคือที่อุบลราชธานีและมุกดาหารค่ะแต่ตอนนี้ตำรวจนะคะยังไม่แน่ใจว่าจุดสิ้นสุดเขาไปที่บริเวณไหนอย่างไร
แล้วถ้ารถพาในโจ้หลบหนีหลังจากที่ยิงหัวหน้ากาเสร็จวันนี้เท่าที่ตำรวจไล่เช็คมามันน่าจะมีสามคันนะฮะเดี๋ยวขึ้นคันล่าสุดเอาไว้ก็คือช็อตนี้ค้างเอาไว้
อืม ค่ะ
คู่กับเพจรถสามคันประเด็นก็คือไอ้รถสามคันคันนี้คุณผู้ชมฮะคันที่หนึ่งเลยก็คือเข้าใจว่าก็คือรถของพี่โตที่กำลังเล่าไปว่าตอนขับออกมาจากผับและไอ้โจ้กระโดดขึ้นรถแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเข้าใจว่าพอมาถึงบ้านก็เปลี่ยนเป็นอีกคันหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อถึงบ้านเสร็จสับแล้วจะหนีเข้ารีสอร์ทก็กลายมาเป็นกระบะถูกไหมฮะ
ค่ะ
โดยวันนี้วงจรปิดเนี่ยมันก็เลยจับภาพในส่วนของนาทีที่มีการหลบหนีออกไปได้เราเองวันนี้ย้อนกลับไปที่รีสอร์ทครับภาพ insert รีสอร์ท เราย้อนกลับไปที่รีสอร์ทเราไปเจอกับคุณอนงใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ถามว่าคุณอนงเห็นทางด้านของไอ้โจ้เนี่ยมันย้อนกลับมาที่นี่แล้วเรื่องราวจริงเนี่ยพี่รู้หรือเปล่าว่ามันเป็นยังไงกันแน่ปรากฏคุณอนง
ค่ะ
เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนโทรศัพท์มาจองก่อนและหลังจากนั้นก็มีรถเก๋งขับเข้ามา รถเก๋งเข้าไปพักหมายเลขสองห้องและหลังจากนั้นรถเก๋งขับออกไปแล้วสักพักหนึ่งเห็นบอกว่า ลูกค้า
ค่ะคือพอรถเก๋งออกไปปั๊บเขาก็พักกันอยู่สองห้องก็คือห้องหมายเลขสองกับหมายเลขสามค่ะเข้าตั้งแต่ตอนเช้าใช่ไหมคะที่คุณผู้ชมจะเห็นกล้องวงจรปิดก็คือรถเก๋งมาส่งเพื่อจะเข้าพักจากนั้นตอนบ่ายถึงจะมีรถกระบะมารับ
อ๋อ เออ
ก็คือประมาณบ่ายสองค่ะก็จะมีกระบะคันหนึ่งมารับตามกล้องวงจรปิดก็ลูกค้าห้องหมายเลขสองกับหมายเลขสามก็คือโจ้กับพวกอ่ะ
แป๊บหนึ่งอันนี้เขาเพิ่งเปิดภาพรถเก๋ง
อันนี้รถเก๋ง มาส่งตอนเช้าแล้วรถเก๋งก็ออกไปในโก้เนี่ยคือพี่ชายของในโจ้ผู้ก่อเหตุ
อ่า
ที่ขับรถเก๋งมาส่ง
พูดง่ายๆคือมันน่าจะออกจากบ้านเลยเอามาพักไว้รีสอร์ทเพื่อหนีตำรวจอะเอาง่ายๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่อันนี้ก็คือพี่ของไอ้เจ้าโจ้มันขับมาส่งไอ้โจ้และหลังจากนั้นพอมันจะหนีอีกต่อหนึ่งกระบะก็เลยจะมารับช่วงต่อ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่กระบะ ใช่ค่ะกระบะมารับออกไป พอออกไปแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆรถตู้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขับเข้ามารีสอร์ทแล้วก็มาถามว่าคนที่อยู่หมายเลขสองกับหมายเลขสามมาแล้วค่ะนี่รถตู้ชุดสืบค่ะ
โอ้คาดกันนิดเดียวนะเม
นิดเดียวนิดเดียวค่ะ
นิดเดียวจริงๆฮะตำรวจ
ค่ะก็
นี่แสดงว่าเขากัดไม่ปล่อยนะฮะเขาพยายามตามและตำรวจมาปกติตำรวจจะนั่งรถกระบะนะแต่พวกชุดสืบอันนี้มารถตู้ฮะ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ขับช้าด้วยนะฮะรถตู้เนี่ยเพราะว่าอุราจาร่าเนี่ยมันต้องกระบะใช่ไหม
ค่ะ
นี่แต่อันนี้มารถตู้เพื่อไม่ให้เกิดการสงสัย
ใช่
สุดท้ายเจ้าของหอว่าไง
คือตำรวจมาถึงก็มาถามเจ้าของหอบอกว่าเนี่ยคนที่อยู่ห้องหมายเลขสองหมายเลขสามตำรวจรู้ด้วยนะว่าอยู่ห้องหมายเลขสองหมายเลขสามคงไปตามข้อมูลสืบมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วถามหาคนที่สักลายเจ้าของรีสอร์ทบอกเอ๊ะไม่เจอคนสักลายนะแต่ที่มีพิรุธก็คือว่ามีคนคนหนึ่งใส่เสื้อแขนยาวแล้วใส่ฮู้ดปิดบังใบหน้า
อืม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  ไอ้เจ้าโจ้ที่มันเดินขึ้นรถอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูลูกศรรู้สึกจะมีตัวที่ชี้มาตอนมันกำลังขึ้นกระบะหนีอ่ะมันใส่เหมือนหน้าจะกากอันนี้ไหมฮะไอ้คนที่ใส่ฮู้ด
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อืม ปิดบังใบหน้าใช่ค่ะ
เจ้าของหอสังเกตคันนี้คนนี้
ใช่บอกว่าคนนี้มีพิรุธอยู่คนเดียวคนอื่นเขาก็เดินกันปกติแต่คนนี้ใส่แขนยาวแล้วก็ฮู้ดปิดบังใบหน้ามีเสียงคุณอนงเจ้าของรีสอร์ทค่ะ
ตอนเช้าวันที่สิบแปด
อืม
ประมาณเจ็ดโมงสิบสองนาทีเขาโทรเข้ามา ว่ามีห้องว่างไหมก็บอกว่าว่างค่ะเขาก็ เขาก็จอดรถไว้ข้างหน้า แล้ว
อืม
มีผู้ชายเดินเข้ามาก็บอกว่าจะค้างคืนก็เลยบอกว่าถ้าค้างคืนมันก็เป็นสองกะเขาก็เลยเลือกเอากะเดียวเพราะว่าตอนเช้าเลย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็
เขามากันกี่คนมารถอะไรแม่ตอนที่เราเห็น
ก็ มา มากันสี่คนรถเก๋งสีทอง
อืม มีผู้ชายหรือผู้หญิงบ้างครับแม่ครับ
มีหน้าที่ที่ที่รู้ๆอ่ะคือผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
ครับเขาพักห้องกี่ห้องบ้าง
สองห้อง
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขสองกับหมายเลขสามค่ะ
อืมพักนานไหมแม่มีพิรุธมีอะไรไหม
ก็ ไม่มีพิรุธอะไรปกติเหมือนคน เหมือนเหมือนลูกค้าทั่วไปที่มาพักแล้วเออมามาต้องการพักจริงๆเราก็เลยเออโอเคไม่ไม่ปล่อยให้แขกพักไปแล้วทีนี้มันมีอยู่ช่วง
อืม
ประมาณสิบโมงครึ่งประมาณสิบโมงกว่าๆนี่แหละเขาเดินออกมาจากห้องพักมาขอ ไฟจุดบุหรี่เขา ก็เลยเอาไฟจุดบุหรี่ให้เขาก็เขาทำตัวตามสบายไม่ได้มีพิรุธอะไรขับกระบะมารับเนี่ย
ช่วงไหนครับช่วงบ่าย
ช่วงช่วงบ่ายค่ะประมาณสามโมง
เป็นกระบะอีกคันหนึ่งเลย
กระบะอีกคันหนึ่งเลย
เอาแล้วรถเก๋งออกไปตอนไหน
รถเก๋งออกไปตอนช่วงเขามาส่งเขามาส่งเข้าห้องพักแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณยี่สิบนาที
อืม
เขาก็ขับรถออกไปเลยรถเก๋งนอกจากอ่า
แสดงว่ากระบะเขามารับน่าจะพาหนีต่อ
ค่ะก็น่าจะน่าจะ
เรามารู้ตอนไหนว่าอุ้ยเป็นผู้ต้องหาที่ยิงเขาตายมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่รู้พอ พอเอ่อประมาณสิบสี่นาฬิกาเอ่อสิบหกนาฬิกา
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาถามลูกสาวว่า เคยเห็นหน้าคนผอมๆอะไรอย่างนี้ไหมมีสักลายเยอะๆไหมบังเอิญเขาใส่เสื้อแขนยาวเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะ ก็อย่างนี้แต่ก็ ก็นั่นแหละ
ถึงมารู้ว่าเขาเป็นคนร้าย
ถึงถึงถึงรู้ค่ะ
ตำรวจเห็นว่ามาคาดกับเขาเนี่ยนานไหมแม่
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อออก
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ตำรวจเอาจริงเขาก็เก่งนะเขากำลังแกะรอยว่ากระบะเนี่ยมันไปไหนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยเขาก็ชี้เป้าว่าใครนั่งอยู่ในกระบะบ้าง
อืม
ตอนที่ออกจากรีสอร์ทเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูผังตัวนี้หน่อยเป็นผังของกระบะถูกไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดตอนนี้เขากำลังสงสัยว่าแฟนของโจ้ก็น่าจะไปด้วยเพราะแฟนโจ้เนี่ยกระโดดขึ้นตั้งแต่ตอนยิงกันหน้าผับแล้วแหละที่หัวหน้ากาดตายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะและนี่คือผังในรถกระบะคนขับคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมชื่อว่าจ่อย
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ล่าสุดวันนี้เมื่อตอนสองทุ่มที่ผ่านมาตำรวจไปเอาตัวจ่อยมาแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเอาล่าสุดคู่กับเพจเลยฮะ เอาให้ดูว่าเอาจริงมันไม่น่าจะหนีรอดนะเพราะดูเหมือนกับตำรวจล่าแบบกัดไม่ปล่อยเลย
อืม ค่ะ
จอยบอกว่าวันที่สิบแปดหลานตัวเองเนี่ยมาติดต่อบอกเนี่ยลุงจอยมีคนจ้างลุงลุงขับไหมรถกระบะในราคา ห้าพัน บาทลุงบอกเอาสิช่วงนี้ก็ไม่มีเงินใช่ไหมเลยบอกกับหลานไปหลานบอกว่าไอ้คนที่จ้างงานเนี่ยมันเป็นเพื่อนใน Facebook
ค่ะ
ซึ่งลุงไม่รู้ว่าอ้าวตายแล้วไอ้นี่มันเป็นมือปืนนี่หว่าใช่ไหม
อืม ค่ะ
ลุงบอกพอขับไปรับพวกของกลุ่มในโจ้ที่รีสอร์ทตามวงจรปิดเลยตอนนั้นก็รับคนขึ้นรถมาเขาก็บอกว่ามีแฟนของไอ้เจ้าโจ้มีในมดเมื่อขึ้นรถมาที่เราอยากรู้ไปไหนต่อลุงเขาบอกไปที่จังหวัดยโสธรระหว่างขับรถก็ยังไม่รู้ว่าในโจ้หลบหนีมาตัวเองก็คิดว่าในโจ้น่าจะพาเมียหนีพ่อตามาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันแต่งตัวแบบอำพรางใบหน้าใช่ไหมนี่ไม่รู้ว่ามันไปยิงคนตายจนกระทั่งพอมาถึงพื้นที่ตำบลป่าติ้วจังหวัดยโสธรตัวเองก็ได้ส่งให้ทั้งหมดลงจากรถก่อนจะรับค่าจ้าง ห้าพัน บาทและก็กลับบ้านยืนยันว่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้จนหลานดูข่าวบอกตายแล้วลุงใช่ไหม
ค่ะ
ลุงเราไปรับไอ้คนร้ายกันนี่หว่า
อืม
นี่ฮะ ยืนยันว่าพอหลานดูข่าวผมก็รู้สวยแล้วเว้ยนี่ฮะเจ้าตัวบอกตายแล้วแล้วผมจะให้ทำยังไงตอนนั้นกลัวก็กลัวแต่ว่าผมต้องรับงานเพราะผมก็หนี้เยอะ
อืม ค่ะ
เห็นบอกว่าผมก็เอา ห้าพัน ไปใช้หนี้แล้วนะครับคุณตำรวจ
อืม
คือตำรวจจะหาเงินของกลางลุงบอกไม่มีอ่ะใช้หนี้หมดแล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้พอเอาเงินไปใช้หนี้เสร็จหลานดูข่าวแต่เมื่อวานแล้วนะ
อืม
ลุงใช้เงินหมดแล้วลุงค่อยแวะมาโรงพัก
ค่ะ
นี่ลุงก็มาโรงพักแล้วก็บอกตำรวจว่าผมบริสุทธิ์แต่เงินของกลางไม่ต้องหาใช้หนี้ก่อนแล้วค่อยมาหาตำรวจเอาถูกค่ะถูกต้องชมต้องใช้หนี้ก่อนฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกตำรวจว่าอย่ามาตามเงินไม่อยู่แล้วตอนนี้ฟังเสียงลุงหน่อยฮะ
เขามาจ้างหรือว่ายังไงอะจ๊ะ
จ้างจ้างครับจ้าง
จ้างเท่าไหร่ครับพ่อ
จ้างห้าพันครับผม
เขาบอกไหมว่าให้ไปรับตรงนั้นแล้วไปส่งที่ไหนพ่อ
ไปรับครับไปรับอยู่อีสานไปส่ง ยโสครับยโสครับ
อำเภออะไรพ่อที่ไปส่ง
จังหวัดยโส ที่แรกไปไปบอกว่าไปยโสธรไปไปหอกับไปบอกว่าไปปาติวเป็นเป็นทางเป็นปากทางเขาบ้านผมว่าใช่ครับ
ระหว่างอยู่ในรถเนี่ยพี่พ่อเขาคุยอะไรกันบ้างกลุ่มนั้น
มันมีครับเขาคุยกันตามภาษาคือผมเมียเขากันภาษาคือเมียเขากันครับ
เขาไม่ได้ดูมีท่าแสดงท่าทีมีพิรุธอะไรเลยเหรอคะ
บอกครับบอกครับผมต้องเข้าใจว่า ไอ้ผู้ชายมันพาลูกสาวเขาหนีพาผู้สาวหนีสินะครับประมาณนี้พ่อเลยนะมันประมาณน่ะผมคิดว่านั่น
ทำไมถึงคิดว่าเขาพาผู้สาวหนีพ่อเขามีท่าทีว่า
เอามันมัน มันไปสันเนาะผมมันก็ต้องน้อมก็คือเนาะมันก็คือสันเนาะ
เขาใส่เสื้อผ้าปกปิดตัวตนนะ
ปกติ บอกครับบอกครับแค่เกงกระสันปกติครับเขาเริ่มมามาคือเราปกติส่วนปกติครับครับ
อ๋อ
อืม
บ่มีสุดจังครับ
ค่ะ
ผมไม่ค่อยหนาครับผมว่าเขาคือเราผมก็ไปนะครับผมไม่ค่อยหนีคาเขาครับปกติครับปกติที่ผมบ่สงสัยบ่สงสัยว่ายังนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ว่า เพื่อนนี่พาลูกสาวหนีพาผู้สาวหนีข้างนอกมาเนี่ยครับคือพ่อแม่บ่ยอมรับพาหนีบ่นะ
อืมเครียดบ่พ่อ
โอ้ยบ่เคยเทียว่า
อืมมาหูเรื่อง
อยู่ซื้อมาเป็นพระเอกหิวก็
นี่ฮะอ้าวทั้งหมดนี้ก็ต้องให้ลุงเขาได้แสดงตัวด้วยเพราะเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวจริงๆ
ค่ะ
คดีนี้เดี๋ยวลองดูว่า ตัวของนายโจ้ใช่ไหม
ค่ะ
หายตัวไปได้ยังไงเนี่ยนะฮะ